ใดนั้นลำเจียกแว่วยินเสียงขับกลอนเจื้อยแจ้วดังมาจากที่ใดที่หนึ่ง เสียงขับนั้นทุ้มเสนาะ ได้จังหวะจะโคน ทั้งลีลาพริ้วไหวเหมือนระลอกคลื่นในคงคา เดือน 12ล่องลอยกระทงหลวง ชนทั้งปวงเลยตามอร่ามแสง ดอกไม้ไฟโชติช่วงเป็นดวงแดง ทั้งพลุแรงตึงตังดังสะท้าน เสียงนกบินพลาดพรวดกลวดอ้ายตื้อเสีย
เดี๋ยวก่อน ม้วนให้ดีลูก
งหวอหวือเฮฮาอยู่หน้าศาล ล้วนผู้คนล้นหลามตามสะพาน อลหม่านนาวาในสาคร บ้างก็แห่ผ้าป่าพฤกษาปักษ์ มีเรือชักเซ็งแซ่ เล สลอน
ไปเก็บบท
ขับประโคมดนตรีมีละคร อรชรรำร่าอยู่หน้าเรือ บ้างก็ ร้อง
ถีบได้แล้ว
สักวาใส่หน้าทัพ
ที่ลงถีบไป
ลูกคู่รับพร้อมเพราะเสนาะเหลือ
หายล้อแล้ว
ฟังสำเนียงเสียงดนตรี เสียงสตรีไม่มีเครือ เป็นใยเยื่อจับในน้ำใจชาย ฟังสำเนียงเสียงนางที่กลางน้ำ แล้วหวนรำลึกนุชทีสุดหมาย กลับมานอนอ่อนทอดระทวยกาย เฝ้าฟูมฟายชนละนาทุกนาที นอนไม่หลับกลับลุกเปิดหน้าต่าง จันทร์กระจ่างแจ่มฟ้าในราศี เห็นดวงเดือนเหมือนลัก ภัคคินี ยุพินพี่อยู่ไกลนัยนา พี่ฟัง คอยนอนคอยระ ห้อยหวนแสน จวนมิได้ สิ้นถวิ
ไปเอาเจมาไป
ลหา เห็นราหู จู่จับพระจันทรา ชาวพาลา อื้ออึงคะนึงดัง พิลึกลั่น คลั่นคลึกเสียงกึกก้องระฆังฆ้อง กลองแส้ทั้งแตรสังข์ ประดังเสียงเพียงพื้นพิภพพัง มีทุกครั้งดังทุก คราว เช้าทุกที โอ้ว่าดวงจันทร์เจ้าดูเศร้าหมอง ไม่ผุดผ่องเผือก อพยับสี อยู่ในปากราหูอสุรี มี นาทีปล่อย ประสละกัน แต่ตัวพี่มิได้ มีนาทีชื่นทุกวันคืนเฝ้าวิโยคด้วยโศกสัน ควรคะนึงถึงมิตรที่ติดพัน พี่ชมจันทร์ต่างเจ้า เยาวมาน เมื่อวันที่เทศนา มหาชาติได้เห็นนาฏนุชอนงนะให้สงสาร สัปบุรุษคับคั่งฟังกุมาร ชัชวาลแจ่มแจ้งด้วยแสงเทียน ลมกระโชกมาวูบใหญ่พัดหน้าต่างที่ เปิดทิ้งไว้ปิด กระแทกเสียงดัง ลำเจียกสะดุ้งตกใจตื่น จันทร์เจ้า ยังสาดแสงนวลใยอยู่ทั่วนอกชานกลิ่น กลุ่น นมแมว จางหายไปแล้วแต่เสียงขับกลอนเมื่อครู่ยังแว่วยินใน โสตประสาท ลำเจียกสลัดผ้าห่มไว้ข้างตัว กระทืบไปเปิดไฟที่หัวเตียง โคมไฟน้อยสว่างจ้า นาฬิกาปลุกบนหัวเตียงบอกเวลา 5 ทุ่มครึ่ง นี่เราฝันไปหรือนี่ เด็กหญิงรำพึงกับตัวเองพลางทบทวน ไล่เลียงความฝันที่ผ่านไปแล้วรู้สึก เสียดายอยู่ไม่วาย ลำเจียกลุกขึ้นนั่งอย่าง งงง ครั้นแล้วก็ยิ้มออก เมื่อนึกได้ว่า บทกลอนที่เธอได้ยินในฝัน ที่แท้เป็นบทกลอนจากหนังสือนิราศเดือนของนายมี ที่เธอเพิ่งอ่านไปเมื่อตอนหัวค่ำนั้นเอง เป็นเพราะเธออ่านมากเกินไปหรือเปล่า จึงทำให้ฝันเห็นเรื่องราวชัดเจนเหมือนได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น เธอหันไปมองตั้งน้อยกลางห้องสมุดแบบฝึกหัดวางซ้อนกันเป็นระเบียบ กล่องใส่ดินสอยังวางสงบอยู่ที่เดิม ถัดมาหนังสือนิราศเดือนยังเปิดค้างอยู่ เด็กหญิงลุกเดินไปเปิดหน้าต่างมองดวงจันทร์ที่ยังลอยแสงนวลอยู่ ค่อยฟ้า ขอบคุณนะคะจันเจ้า ขอบคุณที่ทำให้หนูนอนหลับฝันดีเธอ บอกพระจันทร์บนฟ้าก่อนจะกลับมาปิดไฟแล้วล้มตัวนอนบนเตียงนุ่มรื่นเริงนั่นเองครั้งนั่นอีกครั้งหนึ่ง เด็กหญิงได้ฝันหวังว่าเธอจะได้กลับเข้าไปอยู่ในฝันอันแสนรื่นเริงนั้นอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ